ตามกิจกรรมส่งเสริมการเลี้ยงไก่นะคะที่จังหวัดพะเยาค่ะทางด้านของปศุสัตว์จังหวัดพะเยานะคะได้มอบไก่พื้นเมืองกระดูกดำเป็นสายพันธุ์ชี้ฟ้าให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ม้งเพื่อนำไปเลี้ยงนะคะพร้อมกับมีการสาธิตการผสมอาหารช่วยลดต้นทุนให้กับผู้เลี้ยงค่ะ กลุ่มเกษตรกรบ้านขุนกำลังอำเภอปงจังหวัดพะเยารับมอบไก่พื้นเมืองกระดูกดำสายพันธุ์ชี้ฟ้าที่นายนิธิจิตนิยมซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์จังหวัดพะเยาพร้อมกับทีมงานปศุสัตว์อำเภอปงค่ะนำมามอบให้ภายใต้โครงการสถานีพัฒนาเกษตรพื้นที่สูงซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริโดยเกษตรกรที่มารับมอบไก่กระดูกดำสายพันธุ์ชี้ฟ้าเป็นชาติพันธุ์ม้งเพื่อนำไปเพาะขยายขยายพันธุ์สร้างรายได้เสริมตลอดจนในการพัฒนาเป็นอาชีพประกอบกับนะคะวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ม้งก็จะนิยมบริโภคไก่กระดูกดำและใช้ในพิธีกรรม จากการวิจัยของปศุสัตว์พะเยาค่ะก็พบว่าหนึ่งครัวเรือนของกลุ่มชาติพันธุ์ม้งจะใช้ไก่บริโภคและประกอบพิธีกรรมประมาณสามสิบสามตัวต่อปีต่อครัวเรือนซึ่งทางจังหวัดพะเยาเองนะคะก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ม้งกว่า สองพัน ครัวเรือนโดยภาพรวมค่ะความต้องการไก่กระดูกดำนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพัน ตัวต่อปีค่ะ
โอกาสนี้นะครับได้มีการสาธิตการผสมอาหารให้กับเกษตรกรที่ได้เรียนรู้ สามารถประยุกต์ใช้วัตถุดิบจากการจากท้องถิ่นนะครับ เช่นข้าวโพด ข้าวไร่ ถั่วเมล็ดแห้ง ใบกระถินแห้งมาเป็นส่วนผสมในสูตรอาหารเพื่อลดต้นทุนในการเพาะเลี้ยงไก่กระดูกดำอีกด้วยนะครับ